สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่รถขุดฮุนได HYUNDAI HX สองหนึ่งศูนย์ S นะครับ โฉมใหม่ล่าสุด ในเมืองไทยมีแค่สองคันนะพี่น้อง กำลังเอาเข้ามา ถือว่าเป็นตัวท็อปหรือว่าตัวเด่นเลยครับ เดินทางมาจาก เมืองโสม ไอ้หนุ่มเมืองโสมนะครับแม่พูดถึงโสมนี่ก็ ฟิตเปรี้ยอะไรพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็อยากดื่มอยากกิน เจ้าฮุนไดยี่สิบเอ็ดตันพี่น้องตีไปเลย เอช เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์ เอส เครื่องยนต์ ฮุนไดหรือว่าคัมมินนะครับนะหกสูบ Direct Injection Intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้าหรือว่า หนึ่งร้อยแปดกิโลวัตต์ครับ วัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาที ชุดแพรโป๊ะฮุนไดครับนะสายฮุนไดปั๊มคาวาซากิ เค สาม บี งานเกาหลีนะครับ ตัวเดินก็ฮุนได <laughs> โอ้แต่เครื่องยนต์นั้น จากอังกฤษครับ ถือว่าโฉมใหม่แล้วก็ สติกเกอร์ได้รอทีเดียว อ่ะตั้งโชว์แล้วตั้งโชว์หน้า หน้าโรงงานเลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวผมเดินหลบก่อนมาฝั่งนี้ นี่ครับรหัสของเขา นะครับ โฉมใหม่ แล้วก็ จัดจำหน่ายหรือว่าดูแลโดย K เค ซี ซี Machinery ครับนะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า หก ห้า นะครับ หรือว่าจะเป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ก็ มา เลือกมาดูได้นะครับมาสั่งได้ ก็ถือว่า โฉมใหม่ของฮุนได บุงกีก็เลือกได้สามรุ่นครับตัวนี้ ศูนย์จุดเก้าสาม ศูนย์จุดเก้าสอง ลูกบาศก์เมตรครับหรือว่า จะเอา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับก็ได้หรือว่าจะเอา หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ มีระบบไฮเมดนะครับ ระบบไฮเมดแล้วก็ห้องเก๋งที่กว้างขวางใหญ่ นั่งได้กันสองคนเลยครับนะสบายๆ เครื่องเสียง แอร์ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ แอล อี ดี ประมาณนี้นะครับ เป็นโฉมใหม่ก็ดูหล่อเหลาเอาการทีเดียว ผมว่าน่าจะประหยัดดีนะครับสำหรับ เจ้า HYUNDAI HX สองหนึ่งศูนย์ S เพราะว่าแรงม้าไม่เยอะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ก็ เป็นเครื่องไดเรกก็ดูแลง่ายครับ สดๆก็น่าจะสามล้านกลางๆนะมาคุยกันเอา <laughs> ถ้าผ่อนก็สี่ล้านต้นๆนะครับ ผมก็ เดินทางมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะ ดูการทำงานของเจ้า HYUNDAI HX สองหนึ่งศูนย์ S ครับที่ เมืองไทยที่ใดที่หนึ่งนะครับ ของเมืองไทยนะ ถ้าสนใจก็ สอบถามได้ครับ เค ซี ซี Machinery ครับ ประมาณนี้ ดูคร่าวๆก็หล่อ ยังไม่ได้เห็นรถทำงานครับ แต่ดูแล้วก็โดดเด่นนะครับ โดดเด่น พัฒนาขึ้นมาเรื่อย จอดอยู่ หน้าร้านเลย อ่ะ ไม่ไหวพี่น้องร้อนแล้ว รีวิวไปประมาณ ห้าสิบนาทีครับ รู้สึกว่าร้อนจัดเหงื่อแตกพลั่กเลย ขออนุญาตไปดื่มน้ำก่อน สนใจก็ติดต่อคุณโชคได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า หก ห้า หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ครับ ปัจจุบันรถขุดจาก แดนแผ่นดินใหญ่แล้วก็แดนเมืองโสมนะครับ หรือว่าจากแดนซามูไร ก็ มากันเยอะครับนะทะลักเข้ามาในเมืองไทย ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามได้ ชอบแบบไหนชอบค่ายไหนก็จัดไปครับ อ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ